สอง
มาเร็ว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 มามามาดูดูฟ้าฟ้าไปแล้วครับฟ้าหนีหนีหนีอ่ะแข่งเลยครับแข่งเลยครับอย่าปล่อยให้ลูก ต้องแข่งเลยครับมาตั้งไปตั้งไปตั้งไปมาสีบ้านเด่นเร็ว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 เต้าในเต้าในเร็วเต้าในเต้าในสักกับลูกว้าวบ้าเอ้าไว้ใจได้กาไปไปครับไปครับไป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 ป้าป้าไล่บี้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 
ไปนะครับ
เจ็ดฟอเจ็ดฟอเจ็ดฟอเจ็ดตีไปยังไงตีไปยังไงตีไปยังไงหนีโอ้ เอาละครับมันกัน
กองอำนวยการเตรียมรับรางวัลจากผู้กองเรียนเชิญ สอง
มาไว้ใจได้กาไว้ใจได้กาน้องแป้งสีแดงน้องอีเลียบ้านว่าไงโอ้ฟ้ากระเขียวฟ้ากระเขียวฮ่าฮ่าฮ่ามามามา ไปฟ้าดีอาจะตามตามตามน้องแป้งก็เดือน้องแป้ง สีฟ้ากับน้องแป้งน้องแป้งน้องแป้งอ้ายพอ
นักกีฬาพร้อม
บ้าพอละจับพอละจับพอละจับไผ่บดีให้เปิ้นหู้เจ้าชู้บดีให้เปิ้นหันบาเอาละครับสีฟ้าสีฟ้าเอาละครับเปิ้นเปิ้นตาในสักกับละตาในสักกับละนี่ตาในกับไต่กับเราดีกว่าเศร้ากับไม่ยิงไต่กับเราดีกว่าเศร้ากับไม่ยิงตาในสักกับละมาละมาแล้วครับตาในครับตาในภาษาเมืองว่าตาในครับเอาพาไปละพาไปละตาครั้งที่สี่ละนี่จะมีครั้งที่ห้าแล้วครับพี่เอ๋ยจะมีครั้งที่ห้าแล้วครับห้าแล้วครับเขียวมันต้องขึ้นอย่างนั้นละเขียวมันต้องขึ้นอย่างนั้นละ
ไปแล้วครับ
ไอ้เหนื่อยเหลือเกินไอ้เหนื่อยไอ้ไอ้แดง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  ดักฟ้าฟ้าแดงน้ำเงินนี่อ่าพอน้ำเงินละอ่าพอน้ำเงินกับแดงเนี่ยฟ้า น้ำเงินกับแดงน่าเหรอนะ ดอกนี่พอสีน้ำเงินละจากไปหัวไผ่สีน้ำเงินจากหัวไผ่กับเปียมาใส่ว่าวเขียวหนีเขียวไล่เขียวไล่นะครับเขียวไอ้เขียวไล่พี่เขียวไล่พี่เขียวไล่พี่มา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 กินจากินจาแย่ตายสีบันชมพูกินจาแย่ตายอ่ามาอะไรไงมาสองมือถูกบัดนี้มาแล้วบัดนี้มาแล้วบัดนี้มาแล้วก็เดี๋ยวพอแล้วไปให้สุดไปให้สุดสะดุดอย่าสะดุดอย่าสะดุดไปให้สุดมาไอ้พอสีน้ำเงินต้องเป็นตัวละเออปรากฏไปแล้วงานการชาติมาก็ยังนี่เอาเอาว่าเหลือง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 หนี หนีสีชมพูตามสีชมพูตามแทงสีฟ้ามาแบบมาสีเหลืองสีเหลืองมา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 ให้ไปถึงเส้นก่อนให้ถึงเส้นก่อนให้ถึงเส้นสุดๆนั่นเลยครับเอาละครับเรียนเชิญท่านกำนันรงศักดิ์ครับได้มอบรางวัลนะครับ อาภาษาเมืองบุญวันลาควบ ของกินล้ำอยู่ที่คนมาก